อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมลี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกอฮูกอลี สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกๆคนค่ะ มาพบกับคุณครูยาอีกแล้วในรายวิชาการงาน แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนขอให้นักเรียนยกมือขึ้นมาขอดุอาก่อนค่ะ ดุอาเพิ่มพูนความรู้ ร็อบบีซิดนี อิลมัน วารอซุกนี ฟะมัน โออัลลอฮ์ได้โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้ฉันด้วยเถิด อามีน วันนี้ในรายวิชาการงาน เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องแต่งกายและขั้นตอนของการแต่งกายกันค่ะ ไปเรียนกันเลย
เดี๋ยวมาทบทวนกันก่อนว่าเครื่องแต่งกายของเรานั้นมีอะไรบ้าง อ่าอย่างแรกคือเสื้อนะคะ เสื้อก็จะมีอยู่หลายแบบ มีเสื้อกล้าม เสื้อยืด เสื้อเชิ้ต ต่อไปเป็นกางเกง กางเกงขาสั้น กางเกงขายาว ต่อไปเป็นชุดกระโปรงนะคะ หรือกระโปรง เข็มขัด ถุงเท้า และสุดท้ายก็คือรองเท้านั่นเองค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าขั้นตอนการแต่งกาย เราต้องเริ่มสวมใส่เครื่องแต่งกายจากส่วนในไปสู่ส่วนนอกนะคะ เราจะสวมชุดชั้นในก่อน แล้วจึงสวมเสื้อ สวมกางเกง หรือสวมกระโปรง ตรงนี้จะเป็นการขั้นตอนการแต่งกายนะคะสำหรับเสื้อที่มีกระดุม สวมเสื้อแล้วก็มีสวมกางเกงต่อค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะสวมชุดชั้นในก่อนนะคะ สองก็สวมชุดชั้นในเสร็จ ขั้นตอนที่สามสวมเสื้อ อันนี้แบบเสื้อที่มีกระดุมนะคะ กระดุมด้านหน้า เราจะสวมแขนข้างใดข้างหนึ่งก่อน จะซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้ แล้วแต่บางคนถนัด เราจะไม่สวมพร้อมกันทั้งสอง สองข้างนะคะ ใส่แขนไปหนึ่งข้าง ขั้นตอนที่สี่ก็ใส่แขนอีกข้างหนึ่งเข้าไป ขั้นตอนที่ห้าติดกระดุม อ่า เมื่อติดกระดุมเสร็จแล้วก็สวมเสื้อเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนที่หกจะเป็นการใส่กางเกง เราก็สวมขาเข้าไปทีละข้างนะคะ ซ้ายก่อนแล้วก็ขวา ขั้นตอนที่เจ็ดสวมกางเกงเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาชายเสื้อใส่ลงไปในกางเกงนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ขั้นตอนที่แปดเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนที่เก้าสวมเสื้อสวมกางเกงเสร็จแล้วเราก็มาใส่ถุงเท้านะคะ และขั้นตอนที่สิบขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่รองเท้า ต่อไปเป็นขั้นตอนการแต่งกายเสื้อที่ไม่มีกระดุม และก็สวมกระโปรงค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ สวมชุดชั้นในก่อน ผู้หญิงนะคะ ใส่กางเกงใน ใส่เสื้อชั้นใน ให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อสวมชุดชั้นในเสร็จแล้ว เราก็สวมเสื้อ อันนี้จะเป็นเสื้อแบบที่ไม่มีกระดุม อ่า วิธีคือเราจะเอาแขนทั้งสองข้างของเรานะคะ ใส่ไปในตรง สวมไปในแขนเสื้อซ้ายขวานะคะ แล้วก็มือจับตรงบริเวณคอเสื้อไว้ แล้วก็สวมใส่ตรงหัวได้เลย อย่างเหมือนขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนที่หกก็เอาแขนออกมาทีละข้าง อ่า สวมใส่เสื้อเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กระโปรงต่อ กระโปรงแล้วก็ขาสวมเข้าทีละข้างนะคะ เมื่อสวมกระโปรงเสร็จก็เอาชายเสื้อใส่เข้าไปในกระโปรงเพื่อความเรียบร้อย ขั้นตอนที่สิบ เมื่อสวมเสื้อกระโปรงเสร็จแล้ว แล้วก็สวมถุงเท้า ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่สิบเอ็ด สวมถุงเท้าแล้วก็สวมรองเท้าต่อนั่นเองค่ะ เอาเป็นยังไงบ้างคะ วิธีสวมเสื้อแบบที่มีกระดุมและก็แบบที่ไม่มีกระดุมแบบไหนง่ายมากคะนักเรียน อ่า นักเรียนว่าแบบไหนง่าย อ่า บางคนก็บอกว่าแบบสวมง่ายกว่า เพราะว่าสวมใส่ได้เลย บางคนก็บอกว่าแบบติดกระดุมง่ายกว่า เพราะว่าใส่แขน ใส่แขนเข้าไปทีละข้างแล้วก็ติดกระดุม แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าการติดกระดุมนักเรียนต้องดูให้มันตรงรู รูของมันว่า กระดุมเม็ดแรกควรติดกับรูเม็ดแรกตรงเม็ดแรกนะคะ ไม่ใช่ติดสลับกันนะคะ มันจะดูไม่สวยงามแล้วก็ไม่ถูกต้อง
จากที่ได้เรียนกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้แต่งตัวถูกต้องตามขั้นตอนที่ได้เรียนกันไปหรือเปล่า คุณครูคิดว่านักเรียนของคุณครูทุกคนก็คงจะทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ช่วงนี้การดูแลรักษาความสะอาดของเสื้อผ้าและร่างกายเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงของโรคระบาดโควิด เวลาเราออกไปข้างนอก เชื้อโรคต่างๆอาจจะเกาะติดมากับเสื้อผ้าและร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจดูแลเรื่องของความสะอาดให้มากขึ้นนะคะสำหรับเรื่องที่เรียนไปวันนี้ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำสองใบค่ะ ทำเสร็จแล้วเหมือนเช่นเคย ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูยาเลยค่ะ ก่อนจะจากกันในวันนี้ เช่นเคย นักเรียนก็ต้องยกมือขึ้นมาขอดุอานะคะ ดุอาป้องกันโรคระบาด อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกา มินันบารอซี วันยูนูนี วันยูซามี วะมินไซยิอินอัสกอม ดุอาปิดประชุม ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตา อัสตัฆฟิรุกาวะอะตูบุอิลัย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย